สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแก๊งวัวควายนะคะวัวควายเขามาทำอะไรที่นี่เอ่ยโอ้โหเขามาเดินเล่นเหรอเขามาเล่นที่น้ำนะคะ นี่เลยนี่ตัวแรกที่ ควายสีเขียวนะคะโมโอ้ยนี่ไงนี่ไง ควายสีเขียวของเราให้ดูนะคะ นี่เลย ควายเรามีสีเขียวด้วย แล้วก็ตัวต่อไปควายสีชมพูนะคะ นี่นี่แน่ควายสีชมพูก็ยังมีเลยนะคะ แล้วก็ วัวนี่แม่วัว นี่เลยค่ะ มีแม่วัวมาด้วยนี่ไงมีแม่วัวด้วยนะโอ้โห แล้วก็นี่ไงคะอันนี้ก็ แม่วัวสีชมพูเหมือนกับควายสีชมพูตัวนี้เลยนะคะโอ้โห วันนี้ดีใจได้มาเที่ยวทะเลด้วย นี่ นี่นี่ โอ้ นี่ไงคะควายสีส้ม นี่ควายนี่ โอ้ แล้วมันมีอะไรโอ้ยมีปลาว่ายมาหาด้วยเหรอ โอ้โห สวัสดีเจ้าปลา จะมาหาแก๊งควายเหรอ ตัวสุดท้ายคือควายสีทองนะคะ นี่ ควายเดอะแก๊งเรา นี่นะคะมาเลยมาเที่ยวทะเลเลยนี่ไงคะโอ้โห แก๊งควายของเรามาเที่ยวทะเลมาเล่นน้ำอย่างสนุกเลยนะคะ นี่เลยนี่เลย แก๊งของเราดูเลยนะคะ นี่โอ้โห นี่มีแอบปลามาด้วยตัวหนึ่งนี่ไง แก๊งปลาด้วยโอ้โหยังสวยเลยดูดูดูนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย ควายของเรา มาเที่ยว มีทั้งควายมีทั้งวัวนะคะ มาเที่ยวทะเลของเราวันนี้นี่นี่ เย็นสบายไหมนี่นี่แอบดูปลาด้วย โอเค ไปละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ